เออเออ อืม โอ้ อืม อ่าฮะ โอ้ โอ้ อ๋อเบนี่ฮะเราควรทำอะไรอ่ะ เฮ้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 ว้าวโอ้โหสอนนักเขียนกขค สบายสบายแบบเอเซ่เลยอ่าฮะอันนะอะไรนะวาดตามเส้นป่าเหรอโอ้ <laughs> ไม่กลมเลยยากลมไหม เอ้ยทำไมไม่กลมอะ เออจริงจังสุดๆในชีวิตแล้ว ไม่กลมวันนี้ไม่รู้จนผมอ่ากลมอยู่นะนี่ เอ๊ะโอ้ยเออนี่ได้ได้ไหม เว้อเออมันติดติดวายวายวายได้ไม่ได้สิเอออันนี้เลยนี่หยุดดูแท่งเล็ก จ้านี่นะ ได้ อันนี้ ไปแล้วโว้ยลบได้ปะของชาวบ้านเขาอะ ได้วะ sorry เหมือนว่าเขาจะรอดักอยู่หรือเปล่านะลองดูสิทำไหม เอาไหม ลบหรือเปล่า เฮ้ยสักหน่อยนะลบหน่อยสิเอ๊ะ เฮ้ย โอ้เขาคนดีอ่ะอ่าไม่ชอบเลยไม่ชอบคนดี เฮ้ยโอ้ย นี่แน่ นี่แน่ เออ เฮ้ยคนดีว่าตบแม่ง <laughs> ไปแล้ว ขอโทษครับ อะไรเนี่ย บอลเพลิง game นี้มีกฎฟิสิกส์หรือเปล่าเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ๊ะเฮ้ยจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โอ้โอเคหลอดแค่นี้สอนดิหลอดแค่เนี้ยว้าวเทศกาลลูกบอลง่ายจัง ไม่เห็นยากอะไรเลยอ่ะมันมีส่วนไหนที่เรียกว่ายากเนี่ยโอ้นายบึ้งมาเชียว ไปกดใครมาไม่ใช่อยู่ได้ป่ะ ไอ easy อ่ะยิ้มหน่อย เออยิ้มหน่อยว้าว ว้าว อะ ว้าว เฮ้ยมันไวเรากัน damage ได้ไหมกันใช่ โอ้ได้นี่ก็ easy ดิจ๊บ อ่าจ๊บเออได้เนี่ย เฮ้ย อันนี้โอ้โหมันไวอ่ะมันไว มันไวกว่าที่เราคิดเราต้องจังหวะอ๋อ อ๋อเราเห็นมาแล้วเห็นแล้วนี่นะ เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงยิงเลยเออเออผ่านไปแล้วนะโว้ยเออเออ เออ ไอสองคนนี้มันอันนี้แค่สงสัยนะถ้าเกิดเรา ครอบ แบบเนี้ยเอาได้เหรอ แล้วเราก็แบบนี้ เอาไม่ได้ใช้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่ยังไงวะเนี่ย เออ เอ้ยนี่เออแล้วก็สร้างอ่างเก็บน้ำได้ไหม เออลืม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม แล้วก็ใช้เป็นยางลบ ว้าความคิดสร้างสรรค์นี่นะ นี่นะ นี่นะนี่นะ อันนี้นะ โอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนหัว เฮ้ย เอาเคลิฟไปเลยนี่ ตัวนี้ละ อันนี้ สี่เหลี่ยมเหรออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ อ่ะ ไม่เหลี่ยมตรงไหนเนี่ยอะมองไงก็เหลี่ยมโคตรๆเหลี่ยมวันนี้ไม่ได้แล้วนะ อันนี้เหลี่ยมสุดๆแล้วเหลี่ยมวันนี้จะเอาจากไหนนี่ก็เหลี่ยม อ่าได้แล้ว สามเหลี่ยม พอใจไหม <laughs> ไม่พอใจเหรออ่ะไม่พอใจงั้นวาดใหม่เหลี่ยม ไม่เหลี่ยมอีกเหรอ เหลี่ยมเอ๊ะมันเหลี่ยมไหมเมื่อกี้ เหลี่ยมว่ะว้าวรูปดาว
เอ๊ะ
ดาวอะไรอ่ะพึ่งเหรอสวัสดีจ้าเฮ้ยเออเออโกรธทำไมอ่ะไปทำอะไรให้อ่ะหรือว่าอันนี้คืออาณาเขตผึ้ง <laughs> ยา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 อุ้ยก็ไปแวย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 ว้าวผึ้งอีกแล้วนี่นะอาณาเขต <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้เอาแล้วไงลบเออเดี๋ยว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 เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเอาแล้วไง เออเล็กๆหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าโอ้ได้ ผ่านเฉยว่ะทีเดียวเองง่ายจังปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย game นี้มันสนุกดีเว้ยทุกคน <laughs> มันก็เอออันนี้แหละ อ๋อเหยียบแล้วสะพานปิด อ่ะฮะแล้วเราจะเหยียบทำไมอ่ะทำไมเราต้องเหยียบเพื่อฆ่าตัวเองด้วยอ่ะไม่เข้าใจอันนี้คือ อ๋ออ่ามันเริ่มใช้ความคิดว่ะมันต้องอย่างนี้ปะ ได้ไหม อ่าฮะได้อ่ะเราต้องการอ่าแบบนี้ใช่ไหม ใช่โอ้โหย อ้าว ไปไงอ่ะเอออ๋อนี่ใช่ไหม ได้ปะ <laughs> ได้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 ไปแล้วนี่ก็เหมือนกันมั้ง แบบนี้เอาเร็วสิ นั่นไง สร้างทางเชื่อมให้ตัวเองด้วย แย่เออเออเออติด เอาลืมเก็บดาว แย่เออเฮ้ยเออเอออันนี้ยังไงวะเออหรือว่าแบบนี้ก็แบบนี้ได้ไหม ปิ้งเรียบร้อยลงล็อกเอ๊ะ อะไรอะ ยิ้ม ทำไม นั่งเป็นบันไดได้ปะจุ๊บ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 และไอ้พวกนั้นน่ะ มันทำไมอะแต่เดิมมันก็ไม่ได้เปิดสักหน่อยนี่นะไม่เข้าใจ เฮ้ยมีคนมาดิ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 เฮ้ยมาดิไปด้วยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้อ้าวอ้าว โอ้ยเขา love เราอ่ะมันอ่านว่า love you ว้าวแล้วอันนี้ผ่านยังไงอะเมื่อกี้เราก็ไม่รู้อะไรด้วยโอ้เออเฮ้ยเดี๋ยวดู YouTube แบนไปด้วยดิ เออเออนี่แน่เอาเข้าไปกันหมดแล้วอันนี้ผ่านไงอ่ะมันติดไฟได้ด้วยยังไงวะ อันนี้ โอ้ใช่เฉยเฮ้ยข้อฉลาดเลยฮะ แล้วเจ้าพวกนั้นจะขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะโอ้ฮ่าฮ่าฮ่าไว้โอ้ นี่ไง ว้าวเว้ ว้าว ว้าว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  game นี้ความสนุกตรงนี้เองโคตรจะมันเลยแล้วว่ามีแววสองคนนี้ออกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบนเฮ้ยเอ้ยโมดูยูทูบแบนนี่ต้องอย่างนี้เป็นไง คิดกันไม่ได้อะสิโถเอ้ยโถเราช่วยแล้วนะ ขอบคุณแล้วสิ โอ้ยนี่ใส่เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ <laughs> เฮ้ยมีรถมีรถเอารถไปเลย go อ้าวอ่านั่งผิดทางไปสิเรากลายเป็นเพื่อนร่วมตี้กันแล้วนะ go โอ้ยเดี๋ยวเราลบให้ เออเขาไปเองเลยอ่ะเขาไปเอารถแล้วเหรอทำไมอ่ะรถก็ดีนะอ่าลวกเลยเขาไปหมดแล้วอ่ะข้อเศร้าเลยเราไม่ดีตรงไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ว้าวโอ้อ่ะอ่ะเอออ่ารถหายไปเลยนี่แหละ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ๊บเฮ้ยจ๊บอ่ะอ่ะอ้าว เฮ้ยอ่ะแล้วมันไม่โดนลาวาแล้วจะสร้างทำไมอ่ะเราชิวเลยโอ้แต่ก็เพื่อนเราไปไหนแล้วอ่ะเอาจริงๆเขานับเราเป็นเพื่อนไหมเนี่ย <laughs> เราทำกับเขาไปขนาดนั้นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวโดนทำไม เอาเวละเออตายเลยบืนว้าวเออ โอ้ อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะหักเหของแสงเออ หักยังไงวะ หักไปนี้ได้ไหมโอ๊ยได้ นั้นต้อง คิดให้ดีหน่อย มุมนี้ล่ะ เฮ้ยได้เฉย ผ่านแล้ว นี่เลย อันนี้ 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 เอ๊ะไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอันนี้ก็ได้เหรออันนี้เออแล้วจะวาดทำไมอ่ะ ยังลบมีสิทธิ์สะท้อนแสงกับเขาด้วยเหรอยังลบเนี่ยเพื่อนๆสองคนนั้นที่เรารู้จักเมื่อกี้ยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยฮะคนที่ให้ love you เราอะเจ้าผู้จ้า ผู้จ้า ผู้ยา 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 สะท้อนไปมั่วเลย อันนี้แวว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  เออสวัสดีพี่ไม่ยิ้มโอ้ยหยุดเลย หยุดเลย อ๋อ เฮ้ยมันใช้แสงหมดเลยอ่ะมันต้องหยุดไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนไหม หยุดเลยโอ้โห โอ้ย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 มันมีจังหวะโดนเอ้า ผ่านถ้างั้น ไม่ตั้งใจเฮ้ย อ้าวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแรงปิว ปิวเลยระเบิดแรงโคตรเฮ้ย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  เออเอาเอาดันได้ เฮ้ยมันดันตัวเองได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ยากแฮะเราคุมได้ปะเออคุมไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเออเฮ้ยขาหายไปไหนวะที่สองไม่การระเบิดแล้วขาเราหายแล้วโอ้โห เตะแม่งเลยปิ้ง ปิ้ง เฮ้ยดันไป เว้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่แน่ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเอาเฮ้ยความสามารถมันล้นเหลือ หยุดเลยหยุด หยุดเฮ้ยมันไม่หยุดให้เรานั่นเราหยุดด้วยตัวเองก็ได้ไปแล้วบ๊ายบาย อย่า ดันขึ้นไปอย่า นี่นะ นี่นะเฮ้ย อ๋อโอ้เริ่มใหม่ นี่นะ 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 เอ้ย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 เอาค้างตัวเองเลยตะกี้คุกชัดๆเฮ้ย เฮ้ยพนึกอ้าใครเคยดูแค่ไคชีบ้างฮะ ล้อมวางเอ้ย ล้อมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ล้อมวางผนึกนี่นะล้อมวางผนึกล้อมวางผนึกล้อมวางผนึกแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ยเอาคนอ่ะล้อมวางผนึกนี่นะเคเคชิผู้ผนึกมารไปแล้วโว้ย ไปยิงใครยิงเราได้ปะ แล้วจะกดทำไมวะ อ่ะอ่ะเฮ้ย อ่ะเอ้าอ๋อจะเปิดศึกใช่ไหม ได้เลยได้ได้เจ๊คนนั้นจะเปิดศึกกับผมผมก็ไม่ยอม อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนเฮ้ยเลยเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวเฮ้ย ล้อมวาง ผนึกเรียบร้อยแล้วก็รอดูผล งานเฮ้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 เอา เอาเฮ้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 นี่แน่ เฮ้ย โกโจแกทำอะไรแล้วเนี่ย <laughs> คนนั้นใช่เจ๊เพนกวินที่กำลังจะถึงหรือเปล่าวะ เราแกล้งเขาไปเขาจะออกไหมเนี่ย <laughs> เวลาเราแกล้งคนไทยอะโอ้จิตใจโคตรเศร้าเลยไม่ไหวแล้วโอ้ขอโทษ เอาละฮะทุกคนฮะไม่ไหวละแต่ตอนนี้จิตใจของผมย่ำแย่มากไม่คิดเลยว่าคนดีๆอย่างผมจะเข้าไปอยู่ฝั่งชั่วร้ายไปได้ไม่คิดเลยว่าผมจะใช้ยางลบในทางที่ผิดซะขนาดนี้แต่ว่าตอนลบมันโคตรมันเลยอะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
I wanna be a knight. I wanna be alive. 今より。